กวนน่ะฝนมา ฝนอย่ากวนนะ ฝนอย่ากวนนะ เอาอันเนี้ยคิดแมงวันนะติดแล้วนะ อย่ากวนนะฝนอย่ากวนนะ
เอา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  แซ่บบ่แซ่บบ่ มันคือจั่งไผ่บงบ่ อันนี้เขาเอิ้นไผ่บงอย่างหนึ่งบ่แม่
เอออันนี้มันไผ่หนามบ้านเฮา
ไผ่น้ำคักๆเดี๋ยวหยุมอยู่
รุ่นเก่ากุ่นเก่าตะกี้
ว่าน
ไผ่หนาม
เก็บผักขาไปใส่แกงหน่อไม้เด้อ ความจริงมีมีดมา แต่ว่า <laughs> บ่มีมือถือกล้อง อยู่ข้างคอกงัวฮ้องอำเบ้อำเบ้อำเบ้ เบ้ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง กำลังปลงมันถูกฝน อ้อ อันนี้ลิได้ เพราะว่ามันเราแต่ออก ตู่ไทยได้บ่ แกงหน่อไม้
ตู้หยังก็ได้คือกันหมดนั่นล่ะคันมักบ่มี
อ้าวเราก็มีอยู่ตั่วล่ะผักอีตู่ไทยก็ดี
คันมันบ่มีก็ต้อง เอาจะฟ้าวใส่ได้ผักขาน่ะใส่ผงซะก่อนจั่งใส่ พอบ่กินเด้อพอบ่กิน
ใส่อะไรอีก เกลือ ปลาแดก
ต้องใส่ปลาแหลกด้วย
ชูรส
ชูรสกับผง
หอมกระเทียม บักพริกใส่ลงไป หัวสิงไคทำไมไม่ใส่ล่ะเนี่ย
เพิ่นสิสับมาอยู่ดี
หน่อไม้
ลาวคักๆเด้นี่บ่แม่นลาวเขาเล่นหยังเด้
ลาวคักคัก น่ะชูรสหลายคัก
แนวแซ่บ
ชูรส ธรรมดา ธรรมดานั่นเรา
บางเทื่อก็ใส่ลูกโดดหนูก็หนูมักบักพริกหนูก็บักลูกโดดมาใส่
บ่ใส่มันสิแห้ง มันร้อนอย่าสิมาใส่
ใส่ไปแล้วนั่นน่ะก็ใส่หั่นน่ะ
มันแห้ง ธรรมดาเขาใส่ผักอีตู่ลาวเด้อ แต่มื้อนี้มีผักอีตู่ไทย
ก็มา
ผักอีตู่ลาวมันวายหมดแล้ว ผักขา ผักขาใส่ลงไป อย่าใส่หลาย จ่งไว้กินกับตำบักหุ่งนำ พ่อข้อยบ่กินผักขา อย่าใส่หลาย ใส่หลายบ่ได้ เดี๋ยวเป็นเรื่อง โดดก็โดดคักอีหลีลูกโดดก็ได้
พอแล้วล่ะสุกแล้ว นี่ใส่ผักขา
ฝนกำลังมาโปกเปกโปกเปกอยู่